มันจะวนไปวนมาอยู่เนี่ย เล่มนี้นะ 12 นิ้วนะคะมีเจ้าของแล้วนะคะ วันก่อนอ่ะบ่ได้ลงดำนะคะจุ๋มมาลงแค่ช็อตซื่อๆนะคะเฉพาะมีดเหมือนกันนะคะ 12 นิ้วนะคะเป็นงานสั่งทำนะคะ แต่ลูกค้าสนใจก็สามารถสั่งทำได้นะคะ 12 นิ้วตัวนี้จะสันจะอยู่ที่ 6 มิลนะคะ ชุดประดู่บ่แม่นชุดประดู่ด้ามประดู่ฝักจะเป็นไม้สักนะคะเล่มเมื่อกี้เดี๋ยวจุ่มอันนี้ก่อน มีเจ้าของแล้วนะคะ ถ้ามีเจ้าของแล้วลูกค้ามาเข้ามาเบิ่งนะคะ เข้ามาถามใครก็อยากได้อันงามๆรู้จักอยู่ดอกจุ๋มนะใครก็อยากได้ของสวยๆแต่ราคามันก็แรงนำนะคะ ราคาก็แรงนะคะ ยิ่งงานสั่งนะคะถึงแจ้งลูกค้าทุกครั้งเลยนะคะ ถ้างานสั่งราคาจะสูงกว่างานที่มีสินค้านะคะ แล้วงานสั่งก็ต้องโอนอย่างเดียวไม่มีปลายทางนะคะ เช็คเครดิตได้นะคะในช่อง แต่เสื้อแขนยาวบัดฮ้อน เข้ามาข้างในนะคะจะถอดของคุณพี่ไพฑูรย์น่ะจุ๋มขอเอาเป็นอาจารย์ง่ายก่อนเด้อ จุ๋มมาหาเก็บมื้อนี้ค่ะขมุกขมุนอยู่แต่กันเฮ็ดซองเนี่ยเป็นฟัก PVC นี่ตั้งใจดีได้ใช่ไหมนะตั้งใจขนาดวันนี้วันพระนะมีของถมนำนะคะ ถ้ามันหนาวก็จะใส่อีกนะคะพับนะคะน้ำหนาวเด้อบ่แม่นอันนี้หน้าร้อนเด้อนะคะ ไม่ใช่ฤดูร้อนนะฮาวายนะคะไม่ใช่ฤดูร้อนนะคะฮาวายมาพร้อมนะคะเดี๋ยวไปดูก่อนสินค้าเล่มนี้นะคะ จะเป็นของคุณพี่อ่านก่อนจุ่มลืมเจ้าของให้ยังบ่ได้เห็นรูปสินค้าซ้ำนี่จุ่มส่งไปให้ตั้งแต่สินค้าเสร็จตอนบ่าย 2บ่แม่น 4 โมงโอเคนะคะเดี๋ยวจุ่มหาชื่อให้ก่อนนะคะแป๊บหนึ่งคุณธำรงนะคะ คุณธำรงสุนทรสนะคะ เล่มนี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จุ๋มจัดส่งให้นะคะ อันที่อยู่ไม่ใช่เนาะอ๋อนี่ไงเห็นแล้วเห็นแล้วชลบุรีนะคะ ลูกค้าอยู่ที่ชลบุรีนะคะตำบลบ้านสวนนะคะอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนะคะ เล่มนี้นะคะ เล่มแลมโบ้นะคะแลมโบ้ปิดท้ายนะคะกาดทองเหลืองนะคะลูกค้า11 นิ้ว นะคะเล่มล่องเลือดนะคะถ้าลูกค้าเข้ามาดูจุ่มไลฟ์สดนะลูกค้าจะจำได้ที่จุ่มแจ้งว่าเป็นงานสั่งนะคะ ลูกค้าอยากได้แลมโบ้ตัวนี้นะคะ แล้วจุ๋มก็พยายามคุยแบบออกแบบนะเอาสันแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยให้จบแบบเดียว สรุปกันเลยให้จุ๋มออกแบบ เอาแค่ทรงแลมโบ้ทำสันหยักแบบนี้นะคะลูกค้าสันหยักตัวนี้จะคล้ายๆ เล่มหนึ่งจะเป็นคล้ายๆทรง โบวี่นะคะจะเป็นทิ้งผิวไฟนะคะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นด้ามตัด ปลายตัดไม่ ตัวนี้มันจะเฉียงตัดนะคะมันไม่เฉียงจุ๋มก็เลย เราก็เลยทำเป็นลูกศรที่แบบ ปรับลูกศรแบบนี้เห็นไหม สีแบบนี้ นี่ลูกศรนี่เห็นบอก เหมือนเล่มนี้เห็นไหม ถ้าเล่มนี้ถ้าปลายแหลมลูกศรจะไปอย่างนี้นะคะเพราะว่ามันจะต้องแหลมแต่ตรงนี้เราจะต้องปิดให้เป็นทู่ แบบนี้นะคะเห็นไหมถ้าแลมโบ้นะคะแลมโบ้ปลายมันตัด เราจะทำให้มันหยุดแค่ตรงนี้นะคะหยุดแค่ให้มัน เข้ากับ ปลายตัดแต่ถ้าตัวนี้ เราจะต้องให้มันเข้ากับปลายแหลม เข้าใจตรงกันเนาะสันนี่ที่จุ๋มพูดนี่หมายถึงว่าสันนะ เห็นไหมอันนี้ปลายแหลมนี่ปลายตัดเห็นไหมให้มันจบอยู่ตรงนี้ นะคะนี่คือการออกแบบของจุ๋มนะ และตรงนี้คือตรงแล้วนะคะตรงแล้วสเปคนะคะลูกค้า คือทุกอย่างเห็นแล้วนะคะ เล่มนี้นะคะ เหล็ก SUP9 นะงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมันนะคะลูกค้า ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะฟูลแท้ง นะคะตัวนี้จะเป็นพยุง ด้ามฝักจะเป็นพยุงเจ็ดสี นะคะลูกค้าจะเอาด้ามกลมนะคะเวลาใช้งานจะได้ ถนัดมือจริงๆแล้วทรงนี้จะเป็นด้ามที่แบบ ลูกค้าสังเกตจะเคยเห็นอยู่บ่ที่ว่าทรงนี้ จะเป็นทรงไอ้ นิ้วมืออะนะคะและนี่จึงก็จะแจ้งลูกค้าว่า ลูกค้าจะเอาไปใช้งานจริงหรือว่าเอาไปโชว์ ถ้าใช้งานจริงจุ๋มแนะนำให้เป็นประมาณนี้ดีกว่านะคะมันจะได้ไม่เจ็บมือนะคะถ้าโชว์ให้สวยๆก็แบบนั้นได้นะคะ และทีนี้ ที่แรกจะเอาปิดท้ายอย่างเดียวแต่ว่า เอาใส่กากมันเลยเป็นอย่างมันจะได้สวยครบเสร็จไปเลยนะคะ อ่ะให้ดูนะคะเล่มนี้นะคะความยาวของบีมี่นะคะจะอยู่ที่11 นิ้วนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.2 นะคะสันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่7 มิล นะคะด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ 5.6 นิ้วหรือเปล่าแบบนึง6 นิ้ว ด้ามอยู่ที่6 นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะ มีเจ้าของแล้วนะคะ ลูกค้าสามารถสั่งทำได้นะคะ ทำพร้อมฝัก ฝักจะเป็นตัวนี้ ให้ดูชัดๆเลย ฝักพยุงนะคะ งานแฮนด์เมดนะคะเล่มเดียวในโลกนะคะลายไม้ไม่มีทางเหมือนกันแน่นอนนะคะลูกค้า ถ้าใครเคยดีมันขึ้นลายแล้วเนี่ยเพราะตรงนี้มัน7สีนะลูกค้าเนี่ยตรงนี้7สีนะคะ สไลด์กันเนี่ย7สีนะพยุง7สีนะคะแค่ไฟมันเห็นเหมือนดำๆหมด อ่ะตรงนี้จะเป็นพยุง7สีเลยหมดเลยนะคะลูกค้า นะคะ สไตล์ ออกแนวเรียบนะคะเรียบหรูดูไฮนะ คะ ชุดไม้พยุง นะคะ สีจริงอาจจะสดกว่านี้นะคะตอนนี้จุ่มไลฟ์มันมีไฟเนาะ เล่มนี้นะคะลูกค้าชุดไม้พยุงนะคะ11นิ้วนะคะปิดท้ายทองเหลือง กาบทองเหลือง ลูกค้าสั่งทำด้ามกลมนะคะแล้วก็ทำเป็นสัน ออกแนวแบบเท่นะคะ แต่ลูกค้าซื้อว่าเทบ่เทจุกกับบ่ฮู้จะว่าจุว่าเทได้ละ นะคะไม่เหมือนคนอื่นแน่นอนเล่มเดียวในโลก งานแฮนด์เมดนะคะเล่มนี้เป็นงานสั่งทำนะคะ ราคากับโบแรงปันไดดอก 4,500 บาทถ้วนนะคะ อันนี้ถือว่ายังถูกแล้วนะคะ ก่อนหน้านั้นน่ะแห้ง ตอนนั้นของพระครูทำสเปคนี้ แต่ว่าถ้าครูจะทำทองเหลืองรอบนี้ จะ 5,500 นะคะต่อเล่มนะคะ สามารถสั่งทำได้นะคะแต่จะไม่ได้ลายไม้นี้แล้วนะคะแต่จะได้สเปคนี้อยู่นะคะที่ไม่ได้ที่ไม่เหมือนก็คือลายไม้นะคะ เล่มเดียวในโลกแน่นอน ใช้ฟันไม้ได้ปกตินะคะไม่เน้นฟันตะปูเด้อ อย่าที่กระตัวหลายเด้อ นะคะ ถ้างานสั่งนะคะทำจะอยู่ที่ถ้าสเปคนี้นะคะ จะอยู่ที่ 3-4 วันนะคะเกินเต็มที่ไม่เกิน5 วันนะ สินค้างานสั่งโอนเท่านั้นนะคะเช็คเครดิตได้ในช่องนะคะจูซิบเว้าอย่างไรเช็คเครดิตเองในช่องเลย ส่วนมากงานดุๆสวยๆลูกค้าโทรมาถามทั้งนั้นเลยเล่มนั้นเล่มนี้เท่าไหร่ ถ้าบอกว่ามีถ้าจะโทรมาถามให้ลูกค้าน่ะ บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะ ไลน์จะขึ้นนะลูกค้า ไลน์จะขึ้นไลน์เนาะโชว์ให้ลูกค้าส่งรูปสินค้ามาให้จุ๋มเลยนะคะ เพราะว่าถ้ามาถามแบบนี้จุ๋มก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเล่มไหนเพราะมันมีหลายเล่มนะคะ มันจะได้ตรงกันชัดเจน ส่งปุ๊บเนี่ยจุ๋มจะรู้เลยนะคะ ว่าเล่มไหนนะคะว่าอยู่ไหมไม่อยู่อยู่ไม่อยู่นะ สามารถสั่งทำได้สวัสดีค่ะ นะคะ สอบถามได้นะคะ คุณพี่วีระ วิยรัตน์นะคะ สอบถามได้นะคะ อันนี้งานสั่งทำนะคะ 4,500 ลูกค้าโอนเต็มนะคะ โอนเต็มปุ๊บ แล้วก็เริ่มคิวเลยนะคะ ลูกค้า ดุนะ ราคาโหดนะ งานสร้างจุ๋มแจ้งไว้ก่อนนะคะ โหดแต่คุ้มถ้าลูกค้าได้งานไปนะคะ คุ้มแน่นอน บ่คุ้มลูกค้าที่สร้างเพิ่มบ่ <laughs> มางานใส่อีกเล่มหนึ่ง แนวแบบลูกค้าชอบแบบว่าออกแนวไทยหน่อยนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นด้ามไม้ ตัวนี้จะเป็นทรงควานช้างเนาะของควานช้างหมดแล้วค่ะ นะตัวนี้ต้องเก็บงานก่อนนะคะเพิ่งเอามาจากโรงมีเลยนะคะ ลองเลือดหนึ่งเนาะ ถ้าเป็นงานสร้างทำใส่จะลองเลือดสองคือสีพอดีสวยเนาะ นะ แล้วแต่คนมากอีกแหละ แล้วแต่คนชอบอีกนะคะ แล้วก็ว่าบ่ได้ โอ้จุ๋มก็อยากโชว์ไว้อยู่เด้เนี่ยมันงามเนาะใครก็จะเห็น ติดต่อสอบถามจะได้เบอร์นี้เลยนะคะ090นะคะ923 3623นะคะบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะ อันนี้มันพยุง7สีนะ แต่ลูกค้ามองอาจจะเป็นแบบว่าโทนดำนะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ มองแบบนี้บ่ได้มีการลมไปได้ no ถ้าพยุงน่ะ เราให้เกียรติเขานะคะ เพราะว่าเขาเป็นไม้มงคล เกี่ยว <laughs> โมเมน เขาอย่างนี้คือเราเน้นแบบว่าธรรมชาติเลย แต่เล่มนี้นะจะเป็นด้ามไม้ประดู่นะคะ ลูกค้ารมดำนะคะ รมดำนะคะ เล่มนี้นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ อันนี้นะ11 นิ้ว11 นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 1.7 นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่6 มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่7 นิ้วนะคะ สุดเลยนะเล็กเนี่ยสุดเล็กนะคะ แต่ก่อนก็จะเฮ็ดแบบนี้แหละนะคะ แต่เป็นพยุงนะคะ แต่เป็นพยุงราคามันก็จะโดดขึ้นหน่อยนะคะ ตัวนี้ทำเป็นฝักจะเป็นฝักไม้สักนะคะ ฝักไม้สักรมดำ นะคะ ตัวนี้จะเป็นฝักไม้สักนะคะรมดำ สุดท้ายก็ออกมาแนวแบบเดิมสลับไปสลับมาอยู่นี่แหละนะคะ สอบถามได้นะคะลูกค้า ชุดนี้นะคะฝัก 1,690 นะคะ มีเจ้าของแล้ว มาต้องถามว่าจักบ้าคือแพงแท้ ลูกค้าก็จะมาอีหลีนะก็จะถึงสร้างนะคะสวัสดีลูกค้าทั้ง110ท่านนะคะ สวัสดีนะคะ มาทีนี้เป็นงานขายนะ เป็นงานขายนะคะลูกค้าทีนี้นะคะ เล่มที่หนึ่งนะคะจะเป็นมาเชเต้ มาเชเต้ มาเชเต้นะคะ ล่องเลือดหนึ่งนะคะลูกค้าทำสัญญา นะคะ ตัวนี้จะเป็นขัดขาวงานหยาบหน่อยนะคะหยาบแบบไหนให้เห็นรอยสายพาน เห็นไหม ชัดเจนไหมนะคะ โฟกัสที่ใบมีดเลยนะคะว่าเห็นรอยสายพานไหม ตัวนี้จะเป็นงานขัดหยาบหน่อยนะคะ ด้ามจะเป็นด้ามไม้พยุงนะคะฟูแท้งนะคะหมุดนะคะโมเสกนะคะครบนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นแบบคล้ายๆทัดหยาบจะเห็นรอยสายพานเห็นไหมลูกค้าที่ใช้ให้พยายามเห็นชัดเห็นไหม รอยสายพานมันจะใหญ่ขึ้นคืองานยากนะคะ <coughs> พี่ครับ พี่ครับแล้วไม่เอาไปเลยล่ะ ครับไม่ใช่พี่ขายมีดหรือไลฟ์สด มีดครับ เอาละ อธิบายให้ชัดเจนกว่านี้นะหรือว่าจุ่ม บนรู้เรื่องเองนะคะ มาเล่มนี้นะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 10.5 นิ้วนะคะความกว้าง นะคะจะอยู่ที่ 2.5 นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 6 มิลนะคะด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ 5.3 นิ้วนะคะ มาเล่มนี้นะคะเฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ 1,390 นะคะรวมส่ง นะ เล่มที่สอง เล่มนี้จะเป็นทรงแคม แม่นว่าแคมกึ่งเหน็บนะคล้ายๆสไตล์แบบว่าลงแข้งนะนะคะ ยังบอกแกะเบิ่งเลยของม่อม ตอนอ๋อ มาถึงเลยเด้อ ด้ามไม้พยุงนะคะทิ้งผิวไฟ เหล็กแหนบนะคะ สันจะอยู่ที่8 มิลนะคะ8 มิลแล้วก็เรียวปลายนะคะลูกค้า8 มิลแล้วก็เรียวปลายนะคะทิ้งผิวไฟ นะคะเล่มเดียวในโลกนะคะ เพราะว่ามันมีเล่มเดียว นะเล่มเดียวนะคะด้ามไม้พยุงนะคะเหมือนมือสือรูริชครบ มา เล่มนี้นะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 10.2 นิ้ว <coughs> ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.5 นะคะสันหนาเล่มนี้นะจะอยู่ที่8 มิลนะคะ8แล้วก็เรียวปลาย เรียวปลายเหล็กเรียวปลายนะนะคะ ด้ามยาวนะคะด้ามยาวนะคะจะอยู่ที่ 5.6 นิ้วนะคะ เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ 1,390 นะคะ เบิ่งจุดที่โชว์ไว้ด้วยนี่ หั่น เจ้าของเขาเข้ามาเบิ่งในยังกับบ่ฮู้ นะคะ ของฟัก 4,500 เด้อ จบข่าวต้องถามอย่างจุ่มหลายดอก 4,500 ถ้าเป็นงานสั่งปุ๊บอะ แรงอยู่แล้วนะคะลูกค้าแรง นะคะลูกค้าโอนเต็มนะคะถึงทำ โอนไม่เต็มไม่ทำได้ ติดต่อสอบถามได้เบอร์นี้เลยนะคะ 0909233623 บันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้น เล่มที่3คล้ายๆกันนะคะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นเหน็บ แคบกว่า แล้วก็ทรงมาสี มันบอกคือกันดอก มันไม่เหมือนกันหรอก แต่มันคล้ายๆซื่อนะคะตัวนั้นจะเว้าอ้วนกว่าหน้าอ้วนกว่านะคะตัวนี้จะ เรียวกว่าเป็นงาน handmade เหล็กแหนบนะคะงานตีร้อนนะคะชุบแข็งด้วยน้ำมัน ด้ามไม้พยุงนะคะ full tank สวัสดีลูกค้าทั้ง81ท่านนะคะเมื่อกี้111แล้วหายไปไหนอีกแล้ว กระโดดมาอีกนะแม่นะคะ เล่มนี้นะคะความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ 10.3 นิ้วนะคะ สวัสดีลูกค้าทั้ง107ท่านนะคะความกว้างนะคะจะอยู่ที่ 2.5 นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ 7 มิลนะคะด้ามยาว นะคะจะอยู่ที่ 5.5 นิ้วนะคะ เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวจะอยู่ที่ 1,390 เฉพาะมีดอย่างเดียว 1,390 นะคะย้ำ นะถ้าเล่มไหนมีพร้อมฝักจุ่มจะเอาฝักมันนอนไว้กันเลยนะคะ เอาไว้เรียงกันเลยมา เล่มที่4นะ ลูกค้าชอบถามว่าทำไมมันต่างกันราคา ความละเอียด นะเล่มที่4จะเป็นทรงเหน็บ ปกติจุนจะขายอยู่ที่ 1,990 นะคะ ถ้าลูกค้าเห็นช่องเดิมจุนมีดแหนบจุนมิ ด้ามไม้พยุงนะคะ ลูกค้า full tang นะคะ งานขัดขาวละเอียดนะคะ เหล็ก SUP 9นะคะ งานตีร้อนนะคะ ชุบแข็งด้วยน้ำมัน ร่องเลือด2นะคะ สันตรง สิขีดดีกับบอยกีดเลยนะ สินค้าเล่มนี้นะคะ มีพร้อมส่งนะคะ ถ้างานสั่งไม่ได้ราคานี้นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 10.3 นิ้ว ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ 2.2 สันหนานะคะ เล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ 6 มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ 5.9 นิ้ว ไม่อย่างเอามาเข้ามาบ่ หนาวบ่ อยู่ข้างในมันร้อน เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 1,790 1,790 นะคะ จบข่าว ถ้าได้ไปแล้วจะเจ้าสี นี่สไตล์เดียวกัน นี่สเปคเดียวกัน นี่งานละเอียดนะคะ โคตรคุ้มนะคะ โคตรคุ้มเลยงานละเอียดนะคะ งานสเปคเดียวกันกับงานสั่งนี่เลยนะ งานละเอียดนะคะ งานละเอียดนะคะ ถ้าขายไปแล้ว ถ้าอยากได้เล่มนี้อีกอะ 1,900 นะจ๊ะ อย่าว่าจุ่มอันนั้นเด้อ บ่ เราต้องเอาเก้าอี้ <laughs> มันยาวกว่าเลยวะ ต้องเอาเก้า ไม่ ต้องเอาเก้าอี้เล็กมาวางตรงข้างหน้ามันนี่นะ มันสิกระโดดเข้าอันนี้ได้ นะคะ มาเล่มที่ 5นะคะ เล่มที่ 5 เล่มนี้จะเป็น cutting นะคะลูกค้า cutting นะคะ สันตัวนี้จะอยู่ที่ 6 มิลนะคะ แล้วก็เรียวปลายลงไปนิดนึงนะคะ เหล็ก SUP 9นะคะ งานตีร้อนเนาะนี่นะ ด้ามไม้พยุงนะคะ full tang งานละเอียดนะคะ เออ ผู้บ่าวมาหา เดี๋ยวสิเอากระดาษมาขีดเลย เดี๋ยวให้อันนี้เสร็จซะก่อนนะคะ <laughs> เสียงอย่างเล่มนี้นะคะความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 9.5 นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 2.1 นะคะ สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ 6 มิลแล้วก็เรียวปลาย ด้ามนะคะ 5.5 นิ้ว เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่นะ 1,290 นะจ๊ะ 1,290 นะคะ มีเล่มเดียว หมดแล้วหมดเลยนะคะ งานสั่งบ่ได้ ราคานี้แน่นอนนะจ๊ะ อันนี้ของเล่มนี้นะคะ ฝักของเล่มนี้นะคะ พยุงเจ็ดสีนะ แต่ลูกค้ามองไม่บ่ออกดอก แต่ว่าก่อนที่จะทำจุส่งให้ลูกค้าดูแล้วนะคะ ว่าเอาเล่มเอาไม้ชุดนี้ไหมนะคะนะเล่มเดียวกันนะถ้ามองไฟแบบนี้มันจะดูเหมือนคล้ายๆเหมือนลมอะจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะเจ็ดสีของจุ่มของแท้นะคะ มาเล่มที่7 6เล่มที่6เล่มที่6นะคะ เล่มนี้จะเป็นมีดพกนะคะลูกค้าทรงแคมป์ทรงแคมป์งานกรีดใบมีดนะคะ ลูกค้างานกรีดใบมีดนะคะ กรีดยังไงลูกค้าดูนะคะเป็นงาน handmade นะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ full tang หมดแล้วหมดเลยนะคะไปทำให้เลยเด้อเรียบน้อยเนี่ยเพราะว่าจะมาให้ช่างมาทำก่อนปีใหม่เฉยๆนะคะเหลืออีก2เล่มที่ว่าสไตล์แบบงานกรีดเนี่ยนะคะเล่มนี้นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่5นิ้วนะคะ ความกว้างจะอยู่ที่ 1.8 นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่5มิลนะคะ ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ 5.1 นิ้วนะคะ เป็นยังจะมีจุดก็เป็นงาน handmade ไงลูกค้าไม่ใช่งานสั่งนะคะ เราก็ไม่ตัดเหล็กออกซื่อๆนี่แหละตัดเอาให้เปลืองให้ยังเฮ็ดให้มันสุดเลยนะคะ เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่990งงอีกแล้ว ราคามันคือแปลกว่ะจุดแจ้งแล้วว่าขึ้นอยู่กับ การกรีดในมีดการทำนะเล่มที่7โบวี่นะคะโบวี่เล่มนี้นะคะ จะเป็นทิ้งผิวไฟกึ่งขัดเงากระจกนะคะเล่มนี้จะกรีดใบมีดด้วยนะคะ ขัดเงากระจกด้วยทำมาแค่นี้แล้วก็พอแล้วเนี่ยบ่ทำเอามาเดี๋ยวนี้จะไม่ทำเอามาวางขายแล้วนะคะ เพราะว่าราคามันดุรอให้ลูกค้าสั่งทำเอา ถ้าสั่งทำเอาก็เพิ่มเข้าไปอีก500ก็แล้ว full tang นะคะ ลูกค้าโบวี่นะคะ เป็นงาน handmade นะคะกรีดใบมีดกรีดใบมีดไม่พอแล้วก็ทำเป็นขัดเงากระจกด้วยนะคะ นะคะ เล่มนี้นะความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่5นิ้ว นะคะ ความกว้าง จะอยู่ที่ กว้างสุดนะคะ จะอยู่ที่ 1.8 สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่6มิลนะคะ ด้ามยาว 4.9 นิ้ว ฟังนะคะ เล่มนี้นะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ งานขัดเงากระจกนะคะ กึ่งนะกึ่งขัดเงากระจกนะคะกรีด ใบมีด งาน handmade นะคะ เล่มนี้5นิ้วนะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ จะอยู่ที่ 1,290 นะคะ งงว่ะ อันนี้กะ สามเนี่ยสามสี่ อันนี้นะเฉพาะมีดอย่างเดียวค่ะ มีตัวนี้อย่างเดียวค่ะ 2,900นะคะ ลูกค้าจ่ายเต็มนะคะ ก่อนส่งก่อนทำ มาเอาอันนี้มาเล่มที่9นะคะ เล่มที่9เล่มน้อยนะ เดี๋ยวจะเก็บงานก่อนส่งนะลูกค้ารับนะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ ลูกค้า ตัวนี้จะคมหรือเปล่าคมตอนเดือปัด ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ 3.8 นิ้วนะคะความกว้าง 1.2 นิ้วนะคะ สันหนา 3 มิลนะคะ ด้ามยาว นะคะ จะอยู่ที่ 3.4 นิ้วนะคะ เล่มนี้จะมาพร้อมฝักพยุงนะ มันจะเป็นลายพยุงเหมือนอยู่นะคะ แต่ว่าอันนี้มองไม่เห็น เห็นไหมลายมันนี่โค้งๆเลย นี่ว้าวๆตอนต้องคลีนมันจะเห็นชัด จุ๋มอยากให้เห็นคือจุ๋มเห็นนะ เห็นไหม นี่เห็นลายไม้บอก อันนี้คือลายไม้นะคะไม่น่านอนลงรถ เล่มนี้พอฝัก นอน เล่มนี้นะคะ เล่มนี้นะชุดนี้นะคะ จะอยู่ที่ 1,000 นะคะ290นะคะรวมส่ง 1,290 นะคะ อันนี้ก็งานสั่งนะคะมี